เฮ้ย มึงบวชแล้วเหรอวะเพื่อน
อาตมาบวชแล้วโยม คำพูดคำจาอาตมาต้องสำรวมหน่อยนะ
อ้าว sorry เด้อหลวงพี่ ผมไม่ค่อยรู้เรื่อง หลวงพี่บวชนานหรือยังครับ
อาทิตย์กว่าแล้วโยม
โอ้กะทิบูดแล้วมั้งครับ
ไม่ใช่กล้วยบวชชีโยมเอ้ย
ผมล้อเล่นเป็นพระเล่นมุกไม่ผิดศีลเหรอครับ
ถ้าบาปโยมน่าจะล่วงหน้าไปนรกก่อนอาตมาแล้วแหละชงมาสักขนาดนี้
แล้วหลวงพี่จะบวชนานไหมครับ
สัก1 พรรษานั่นแหละโยมเพื่อน
โอ้นี่กะจะลงแข่งศึกชิงเจ้าอาวาสเลยเหรอครับ เวทีนี้เลย ผมจำได้
<sighs> อาตมาพยายามข่มอารมณ์ไว้อยู่นะ เป็นพระนี่มันยากจริงๆ
หลวงพี่สู้สู้
สู้อะไรล่ะโยม มึงอะกวนกู
อ้าวอ้าวเป็นพระพูดไม่พอเลยนะครับ
อาตมาจะพิมพ์ว่ากวนอูโยม ช่วงนี้ติดสามก๊ก
อ๋อบิณฑบาตสนุกไหมครับ
จะเอาอะไรมาสนุกล่ะโยม มันเป็นกิจของสงฆ์
เอาเดินกันเป็นขบวนเฉยๆเลยเหรอครับ
ก็อยู่ตามบ้านที่นิมนต์จะใส่บาตรนั่นแหละ
แล้วหลวงพี่ไม่คุยกับหลวงพ่อหลวงตาในทีมบ้างเหรอครับ
บิณฑบาตไม่ใช่พับจีนะโยม ต่างคนต่างเดินได้ ไม่ต้องคุยกันหรอก
แล้วเวลาฉันข้าวหลวงพี่เลือกได้ไหมครับ
อาตมาถามจริงๆนะ โยมสงสัยขนาดนี้ ทำไมไม่มาบวชเองวะ ครับโยม อาตมาพิมพ์ตก
ผมศรัทธาในหลวงเพื่อนไปได้ดีขนาดนี้ สรุปพระเลือกฉันข้าวได้ไหมครับ
เลือกได้สิโยม
พระต้องฉันทุกอย่างที่ญาติโยมตักบาตรไม่ใช่เหรอครับ
เลือกว่าจะแดกหรือไม่แดกนี่แหละโยมเอ้ย เอาละ ไหนๆก็ถามมาขนาดนี้ โยมอย่าลืมเลือกซะด้วยนะ
เลือกอะไรล่ะครับหลวงพี่
เลือกว่าโยมจะไปขุมไหน ยมบาลล็อกคอรอไว้แล้วล่ะ